หากอ่านจังหวะเดินสายฟ้าร้องแบบไม่เลือกหน้าบนภาวะไฟไหม้ใกล้ตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะพบร่องรอยผิดปกติหลายด้านหนึ่งในนั้นคือช่วงนี้บิ๊กโจ๊กขยันปั่นกระแสข่าวใหม่เพิ่มกลบนัยยะความจริงบางอย่างที่ใกล้จะเปิดเผยและชี้มูลว่าบิ๊กโจ๊กกระทำผิดอะไรบ้างช่วงหลายปีที่ผ่านมาล่าสุด 15 ตุลาคมที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กเข้ายื่นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมให้กับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรหรือกมธ.ความมั่นคงที่มีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเป็นประธานเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมกรณีให้ตรวจสอบพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีมีการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของกฎหมายหลังจากที่บิ๊กโจ๊กไปฟ้องผบ.ตร.ข้อหาหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่ศาลจังหวัดสงขลาแล้วและจะยื่นฟ้องผบ.ตร.อีกหนึ่งข้อหาต่อศาลอาญาทุจริตตลิ่งชันในไม่กี่วันข้างหน้าบิ๊กโจ๊กอ้างว่าผบ.ตร.กระทำมิชอบในการออกคำสั่งสตช.ที่ 241/2568 และคำสั่งสตช.ที่ 336/2568 ในการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงบิ๊กโจ๊กและพวกรวม 5 นายกระทำผิดวินัยกรณีลักข้อสอบคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาตรีภาคบัณฑิตหลักสูตร 3 ปีบิ๊กโจ๊กอ้างว่าไม่เคยถูกตำรวจไซเบอร์ตั้งข้อหาหรือเรียกไปสอบปากคำในเคสนี้เลยและช่วงที่ไปเอาเครดิตด้านกฎหมายที่ 3 ย่านนั้นบิ๊กโจ๊กไม่ได้สังกัดที่ย่านปทุมวันโดยอ้างว่าบิ๊กโจ๊กโดนเด้งถาวรไปสังกัดสำนักปลัดสำนักนายกห่วงเวลาที่เข้ากุนั้นโจ๊กบอกสังคมว่าได้เข้าศึกษาหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตภาคบัณฑิตนอกเวลาราชการที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและจบการศึกษาในปีการศึกษา 2566 และเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรในปี 2567 ดังนั้นผบ.ตร.จึงไม่มีอำนาจใดๆเอาผิดบิ๊กโจ๊กในเคสนี้ได้และบิ๊กต่ายใช้อำนาจนี้โดยมิชอบบิ๊กโจ๊กจึงขอให้โรมเรียกบิ๊กต่ายมาชี้แจงแถลงไขหากไล่ไทม์ไลน์ดังกล่าวที่บิ๊กโจ๊กร้องเรียนโรมเพื่อให้เอาผิดบิ๊กต่ายในเคสลักข้อสอบนั้นจะพบว่า 9 เมษายน 2562 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ 2/2562 เรื่องประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเพิ่มเติมและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระบุให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอยู่ในบัญชีรายชื่อเพิ่มเติมตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 16/2558 ตามความในข้อ 5 ของคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 16/2558 9 มีนาคม 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ลงนามคำสั่งให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกับเข้ารับราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและจากวันนั้นพบว่าบิ๊กโจ๊กขยับตำแหน่งไปถึงรองผบ.ตร. 11 มีนาคม 2568 ผบ.ตร.ได้ลงนามไล่ออกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพวกเหตุผิดวินัยร้ายแรงโดยมีผลตั้งแต่ 18 เมษายน 2567 22 เมษายน 2568 ตำรวจไซเบอร์จับกุมนางคณิษฐาเลิศบรรเจิดวงศ์หรือดร.นิดมีความผิดตามประมวลอาญามาตรา 188 โดยดร.นิดถูกกล่าวหาว่าร่วมกันนำข้อสอบคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกไปให้ผู้อื่นทำก่อนจะส่งต่อไปให้อดีตนายตำรวจยศพลตำรวจเอกนายหนึ่งคัดลอกเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี 2566 แปลว่าช่วงนั้นที่พบการลักลอบข้อสอบนั้นบิ๊กโจ๊กกลับคืนสู่ฐานะเดิมคือรับราชการที่ย่านปทุมวันดังนั้นผบ.ตร.จึงมีสิทธิ์ตรวจสอบข้อเท็จจริงและเอาผิดวินัยร้ายแรงบิ๊กโจ๊กและพวกได้ถัดมามีเอกสารข่าวของคณะนิติศาสตร์จุฬาชี้แจงว่าจุฬาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตดังกล่าวและพร้อมร่วมมือกับตำรวจในการค้นหาความจริงให้ปรากฏแต่จากวันนั้นจนวันนี้คณะนิติศาสตร์จุฬายังไม่มีปฏิกิริยาใดๆขยับออกมาว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงภายในมีผลเช่นใดเพราะลือกันว่าบิ๊กเนมของคณะนี้มีเส้นสัมพันธ์กับใครบางคนที่ได้ผลประโยชน์ในการลักข้อสอบดังกล่าวจนไม่ดำเนินการใดๆแต่สุดท้ายหากผลสอบสวนของตำรวจขยายผลไปพบใครบางคนในละแวกสามย่านว่าอาจพัวพันจากเหตุละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้นก็ต้องว่ากันไปตามผลแห่งการกระทำย้อนกลับมาศึกษาเส้นทางการเติบโตของบิ๊กโจ๊กที่ขยับตำแหน่งแบบก้าวกระโดดแซงใครหลายคนแบบไม่เห็นฝุ่นมาจาก1ใน3ปอผลักดันและลือกันสนั่นเมืองแบบต่อเนื่องว่าหลายปีที่ผ่านมาในช่วงแต่งตั้งโยกย้ายนั้นหากชาวศรีกากีใดสนใจตำแหน่งไหนต้องประสานบิ๊กโจ๊กเป็นหลักยามนั้นบิ๊กโจ๊กกุมสภาพเป็นต่อและรู้อะไรลึกหลายวาระในย่านปทุมวันโดยบิ๊กโจ๊กเลือกได้ว่าจังหวะไหนจะเล่นเองหรือโยนข้อมูลให้บางฝ่ายรับไปขยับข้อมูลนี้น่าจะสอดคล้องกับกระแสข่าวว่าพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นมีเส้นสัมพันธ์ที่ดีกับบิ๊กสีกากีบางคนและมีดีลลับกันหลายวาระช่วงนั้นจะพบว่าสสพรรคสีส้มล้วงข้อมูลต่างๆของชาวสีกากีมาเปิดโปงจนได้รับคะแนนนิยมสอดรับกับตัวอย่างที่สสพรรคสีส้มขยับจนเป็นข่าวฮือฮาระดับโลกคือ 19 กุมภาพันธ์ 2565 โรมอภิปรายไม่ไว้วางใจครม.ลุงตู่เคสตั๋วช้างในวงการสีกากีภาคแรก 22 กรกฎาคม 2565 โรมอภิปรายไม่ไว้วางใจครม.ลุงตู่เคสตั๋วช้างภาค 2 ข้อมูลตั๋วช้าง 2 เวอร์ชันนั้นถามว่าโรมจะขุดจากใครในย่านปทุมวันได้บ้างสังคมลองคิดดูและอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ควรละเลยคือชาวพรรคสีส้มแทบไม่เอ่ยถึงหรือแตะต้องหรือตรวจสอบหลายเคสร้อนแรงของบิ๊กโจ๊กเลยไม่ทราบว่าโรมและสสค่ายสีส้มพอจะชี้แจงได้ไหมว่าเหตุใดจึงเลือกแตะและเลือกละเลยกับหลากลีลาของบิ๊กโจ๊กลึกๆกับจังหวะล่าสุดของโรมและบิ๊กโจ๊กน่าจะรู้ว่าพวกเขาหวังผลอะไร